Hi นาย อันนี้เป็นคลิปแบบว่าคลิปลับ บอกว่าแบบว่าจะเอามาให้ดูที่แบบอีกวันนึง
นี่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ โอฮิปโปตะไปมา
อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้แบบไม่ได้มาคนเดียวอาจจะเห็นตีน ฝ่ายว่าเป็นตีนใครอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องทายแล้วกันเสียเวลาเนาะแดดก็จะหมดแล้วคือกูรีบจริงๆอ่ะกูก็จะแบบ แนะนำแขกรับเชิญคนแรกก่อนดีกว่าเอาด้านไหนดีวะเอาด้านนี้ก่อนอะ
ว่าไงว่าไงเนี่ยโอโลมเครือหวัดดีไอ้สัส
Yeah.
มึงก็
นายกวนอูเอ้ยจำได้เปล่าฉายาเนี้ยฮะ
มึงไง
กูไม่
ฟาร์มไฮโซไง
โอเคก็แบบว่า Happy New Year กันไปแล้วก็เห็นกันบ่อยๆอู้เอาคนอื่นคนไกลบางทีไม่ค่อยเห็น
ยา
พูดภาษาอังกฤษใส่เพื่อนสิคะเพื่อนอยู่ NY อะค่ะ
Hi.
พูดเป็นภาษาอังกฤษนี้ไง
Hi. Hello.
ไฮซอสพริกหรือเปล่า
Yeah. Yeah, very good.
แบบว่า
Next, next, next.